วัยรุ่นพันเทอร์โบนะคะเหมาะมากสำหรับใครที่อยากหารถคันแรกใช้แล้วผ่อนเบาๆ ผ่อนแค่เดือนละ หมื่น บาทเท่านั้นเฟนมีคันนี้มาแนะนำเลยค่ะทุกคนค่ะนี่เลย น้องคือ City นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่ๆค่ะมาพร้อมกับสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะพี่อะเริ่มจากดีไซน์น้องก่อนเลยนะคะ ข้างหน้าของน้องเขาก็จะเป็นกระจังหน้าเหมือนเขาเรียกว่าไงนะรวงผึ้งปะเออมันเหมือนรวงผึ้งคือพูดพูดไปก่อนนะคะพี่ขามาด้านข้างมาจะเป็นล้อแม็กสี two-tone เดิมจากโรงงานที่พี่ อันนี้ที่เห็นนะไม่ใช่รอยขูดนะคะ อย่าตกใจมันคือคราบน้ำยาเห็นไหมว่าเนี่ยเอาเล็บขูดมันก็ออกแล้วเมื่อกี้เฟนก็ตกใจ ไม่ใช่ทุกคนตกใจเฟนก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ทุกคนมาไล่มาดูกันต่อคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวของน้องเขาจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ปลายกระจกด้วยเนาะด้ามจับเป็นแบบปุ่ม keyless นะคะพี่มาเปิดดูด้านในกันแน่นอนนะคะว่าถ้าเป็นตัว เอ เบาะของน้องเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้แล้วก็เดินด้วยสีแดงแบบนี้ทุกคนคือบ่งบอกว่าฉันคือตัว อาร์ เอส ส่วนคอนโซลหน้ารถของน้องเขาก็เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ มาดึงดูโครงสร้างกันนะปึ้งอันนี้นะคะโครงสร้างนะคะสามารถเอานิ้วลูบดูได้เลยพี่ๆว่ารถคันนี้เดิมจริง ๆนะคะ ทุกคนคันนี้มีที่คีบหุ่นยนต์ปะอ่านี่ไงที่คีบหุ่นยนต์คันนี้นะคะ แสดงว่าเดิมจริงๆพี่ๆรับประกันเลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อปิดก่อนนะโอ้โหแล้วก็ดึงมาซะดึงมาซะเยอะเลย <laughs> ดึงมาซะเยอะเลยทุกคนมาปิดกันมาให้ดูด้านท้ายกันอ่าข้างหลังของน้องเขานะคะ จะเป็นตัว ห้า ประตูถือว่าไม่ได้แคบนั่งได้หลายคนอยู่นะคะ ตัว Honda ภายในมันแบบมันไม่แคบแบบมันแบบเขาเรียกว่ามันโปร่งโล่งสบายนะคะทุกคนมาข้างหลังของน้องเขาเป็นตัว ห้า ประตูแฮชแบ็กแน่นอนว่ามันต้องพับเบาะได้ พับได้จริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดดูกันเลยปั๊บนี่ ตอนนี้คือยังไม่พับเบาะที่เก็บสัมภาระก็คือใส่ของได้เยอะพอสมควร แต่พอพับเบาะแล้วเป็นยังไง นี่เลยทุกคนเห็นไหมบอกเลยนะคะว่าเหมาะมากกับพ่อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนาะอยากส่งของพัสดุอะไรพวกนี้ออกรถคันนี้ไปแนะนำเลยนะเพราะมันเก็บของได้เยอะจริง เดี๋ยวไปดูคันนี้กันนะคะ ว่าคันนี้ปี ยี่สิบสอง น้องเลขไมล์เท่าไหร่แล้วน้องมีออปชันอะไรบ้าง มาเริ่มจากพวงมาลัยพวงมาลัยเป็น paddle shift แบบนี้ค่ะ multifunction เห็นไหมมีระบบ cruise control set อะไรพวกเนี้ยทุกคนแล้วดูเลขไมล์คันนี้ด้วย oh my god เลขไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเลขไมล์น้อยมาก หน้าจอของน้องเขานะคะพี่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ทั้งแบบว่าเสียบสายแล้วก็ไร้สาย ส่วนแอร์ของน้องเขาก็จะเป็นแบบมือหมุนออโต้แบบนี้เลย มาสุดท้ายแล้วเราไปดูหัวใจหลักของรถยนต์มือสองกันนะคะ นั่นก็คือห้องเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ มาดูกันว่าห้องเครื่องของน้องเขาใหม่กริบไหม จึงอ่าเปิดให้ดูกันเลยทุกคนหูซอกน็อตนะคะ ก็คือไม่มีรอยแงะแกะถอดแน่นอนทุกคนดูดิ จุดแต้มสีเห็นปะยังอยู่ครบเลยคือรถเดิมจริงนะคะ ทุกคนเพราะว่าก่อนส่งมอบแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนเกรด หมื่น โลนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้เฟนลืมบอกค่าตัว